อุ้ยเกือบหล่น อุ้ยเออ
อยากรู้ไหมคะว่าเกมนี้คือเกมอะไร ไม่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 เราอยากบอกค่ะ เกมนี้ก็คือเกม Cuphead ค่ะ แต่ที่สำคัญตอนนี้เขามีเป็นการ์ตูนแล้วอ่ะชื่อเรื่องว่า The Cuphead Show หาดูได้แล้วใน Netflix ค่ะ น่าดูมากเลยเนาะ ดังนั้นพลาดไม่ได้แล้วนะ เนื้อเรื่องย่อๆของการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือเจ้าหัวถ้วยสองคนที่ชื่อว่า Cuphead และก็มักแมน ไม่เชื่อฟังคุณตาของเขาค่ะอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เลยหนีเที่ยวออกไป ไปเที่ยวแต่ดันไปติดกับดักของจอมปีศาจหรือว่า The Devil นั่นเอง ทำให้แพ้เกมของเขาครั้งเดียว แล้วก็ต้องชดใช้ด้วยวิญญาณ อืม แต่นั่นแหละ เป็นเด็กแสบอะเนาะ ใครจะให้จับได้กันล่ะ <laughs> เล่าแค่นี้พอค่ะ ไปที่ตัวละครที่ชอบกันต่อเลย ตัวละครที่เราชอบก็คือ King Dice ค่ะ เป็นตัวละครผู้ช่วยของ The Devil แต่พอไปอยู่ในการ์ตูนอะออกตอนเดียว อืม ดังนั้นพอมาดูในการ์ตูนแล้วก็จะรู้สึกถูกใจตัวละครนี้ค่ะ The Devil ค่ะ โผล่มาแทบทุกตอนเลย มีความน่ารักเอาจริงๆการ์ตูนเรื่องนี้ก็ออกมาจากความคลาสสิกของยุค สองพันสามสิบ เลยนะ เหตุผลที่ชอบนะคะ เนื้อเรื่องเข้าใจง่าย ภาพสวยขยับเลื่อนไหล ดีต่อใจ อ๋อเพลงเพราะ ถามว่าอวยไหมก็ก็อวยค่ะ อวยแน่นอน ก็คนมันชอบอ่ะ ดูแล้วมีไฟ <laughs> ตัวละครทุกตัวมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีบุคลิกของตัวเองค่ะ ความคลาสสิกนี่แหละดีค่ะ ดังนั้นในวันหยุดใครไม่มีแผนไปเที่ยวไหนอะนะ ลองหามาดูกันค่ะ ยิ่งคนรัก Animation ทู ดี ด้วยแล้ว ไม่ควรพลาดเลยนะ PunsQuick ขอแนะนำ สำหรับวันนี้ขอตัวม้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่มีใครแก้ให้เลยเหรอ?